น่ารักมาก
เป็นพนักงาน
อืม <laughs> พนักงาน
เออบอกว่าตามมาตามมา
ใช่
ฉันพาไปกินเบรคฟาสต์ โอไฮโอ สวัสดีตอนเช้านะคะ ที่ภู เทอเรสที่นี่นะคะ คือดีมากทุกคนดีจริงๆ ในราคาแค่ แปดร้อย บาท คือราคากับสิ่งที่ได้คือมันแบบมันดีมากเนาะ
ใช่
ห้องที่เราพักเนี่ยเป็นเต็นท์แบบพัดลมเนาะแต่ว่าคือตอนกลางคืนก็ไม่ได้ร้อนแต่ตอนเช้าอะอากาศคือกำลังดีเลยประมาณ ยี่สิบห้า องศาเนาะ
อืม
ไม่หนาวเกินไปเลยจีโอเคมากเลยจีไม่ชอบหนาวหนาว อืมแต่ตื่นมาประมาณ ยี่สิบห้า ก็โอเค
โอเค
ไม่ไม่ได้เห็นหมอกอะไรเงี้ยแต่ว่าคือโดยรวมคือดีมากแล้วก็บรรยากาศที่พักก็ดี แล้วก็คุณคุณเจ้าของอะเนาะเขาแบบ service mind ดีมากแบบเป็นที่พักน่ารักน่ารักแบบสำหรับคนที่แบบมาเชียงใหม่แล้วอยากมาพักที่แบบ ไม่ได้มีผู้คนแบบเยอะมากเนาะที่นี่ถือว่าเป็น choice ที่ดีค่ะ
อืม
ข้าวเช้ามาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้าวต้มหมู กินแล้วเนาะ
ใช่
จะได้กินมาก
いただきます。เช็คเอาท์เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว แล้วก็วันนี้นะคะจะไปที่ดอยอินทนนท์ค่ะ เราจะไปไหนนะ ไปสแตมป์
อืมใช่
พาสปอร์ตอุทยาน แล้วก็จะไปดูว่า ที่ดอยอินทนนท์มีอะไรบ้าง
อืม
เคยมาแต่ตอนที่แบบหนาวมากๆแล้วก็มีแม่คนนี้แต่ว่า
อ้าวเหรอ
ไม่เคยมาหน้าร้อนเลยอันนี้ first time วันนี้ใครขับหรอ
เมฆกว่าจ้า
กับป้ายสูงที่สุดในเมืองไทย
อันนี้ครับ
น่าจะ
อ่ะอันนู้นกัน
โอ้ ป้ายบอกว่าตอนนี้ สิบห้า องศาเซลเซียสโกหก
ถูกต้อง สิบเจ็ด น่าจะหนาวมาก
Parking
ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ดอยอินทนนท์แล้ว จุดที่ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ
สิบสี่องศา <laughs> หนาวเหรอ น้ำตกเมยา
น้ำตกแม่ยะใช่ แล้วก็เรามาปึ๊บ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 ผ่านอันนี้มาปึ๊บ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 
ก็คือ
เราอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ใช่นะ แม่จังของไทยไม่รู้จักสูงเท่าไหร่ ใช่
ใช่ ใครจะรู้จักได้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ตอนนี้นะคะเรากำลังมาเดินอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เราจะเดินขึ้นตรงที่จุดที่บอกอุณหภูมิ แล้วก็ไปเดินลงตรงชื่ออะไรนะ parking
อืม
ตรงนี้นะคะก็คือหมุดที่คำปักเอาไว้ว่าสูงที่สุดในสยาม หรือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ คนที่มาแล้วหาไม่เจอนะคะ ก็คือเดินขึ้นมาตรงเส้นทางที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะค่ะ น่าจะสักแปดร้อยเมตร
ใช่
อืม ที่นี่ ดูสิ อันนี้มีเขียนด้วย
อืม อันนี้นะ
อืม
โอเค ไป next เนาะ
โอเค เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา เออแล้วว่าเราจะฟังรู้ปะว่าคนไทยอ่ะ
อืม
เขาจะคิดว่าคนที่แบบว่ามาถ่ายรูปกับป้าย
อืม
คือคนที่แบบแก่ๆ
เหรอ ทำไมไม่ได้ล่ะ ทำไมถ่ายรูปกลับไป
ถ่ายได้แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนที่แบบชอบถ่ายรูปกับป้ายคือคนแก่
เหรอ
ๆเออตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตรงนี้ทางเข้าเนาะอินปึ๊บปุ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 ๊บแล้วก็ออกนะคะ
ใช่
เป็นหนึ่งลูปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ
ใช่
ไปค่ะ
น้อยหน่อยเนาะ อากาศเย็นเย็น
สบาย
สบายสบาย
ตอนแรกอะเราขับรถมาใช่ปะ
อืม
เราเปิดแอร์ในรถประมาณ ยี่สิบห้า องศา
อืม
แล้วก็หนาวหนาวใช่ไหม
ใช่
พอเรามาถึงที่นี่อะ เราก็ parking แล้วก็ออกมาใช่ปะ แต่ว่า พอเราเข้ารถไปอีกทีอะในรถที่ ยี่สิบห้า องศากลายเป็นแบบร้อนมากอะเนาะ
รอรอ
เพราะว่า outside มันหนาวกว่า
<laughs> ใช่ อืม ทูเมกะปอง
ใช่ ตอนนี้นะคะเรามาต่อรถสองแถวนะคะ
เรียบ
ขึ้นไปที่ The Giant นะคะ ที่เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหาร
คาเฟ่ใช่
ตอนนี้นะคะก็มาที่ The Giant นะคะ ขึ้นมาด้วยรถสองแถวเนาะคนละห้าสิบบาท
ใช่
น่าจะขึ้นลงคนละหนึ่งร้อย
อืม
ดีมากที่มาสองแถว เพราะว่าถ้าขับมาเองต้องแบบ จะขึ้นได้หรือเปล่าจะขึ้นได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อันตรายอันตราย ใช่
<laughs> มายากเหมือนกันไม่รู้ได้จีเจอยังไง ไปสั่งต้มข่าไก่นะคะ แล้วก็ของนายจิเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อืม
มีเค้ก มีน้ำ มีข้าว
ใช่ ที่ว่าน้อยหน่อยเนาะเมนู
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วก็เช็คอินเนาะ
อืม
โอเค
หิวข้าวมากบ่ายสามแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเช็คอินที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราเนี่ยชื่อว่าบ้านอิงดอยแม่กำปองนะคะ ราคาที่พักเนี่ยอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ซึ่งรวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าแล้วด้วย คุ้มมากๆเลยสำหรับสองคนนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันแบบร่มรื่นมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในในตรงที่เป็นแบบที่ชุมชนที่คนเยอะๆมากอ่ะ อันนี้คือออกมาหน่อยประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยเมตรได้มั้ง
อืมน่าจะ
อืม ซึ่งมันดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดกันนะคะ แล้วก็อาหารเย็นของที่เนี่ยเขาจะเริ่มเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ ถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูที่ตรงถนนที่มีคนไปถ่ายรูปกันเยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะขึ้นมาทานอาหารเย็นกันค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูเนาะ Let's go
หอมหอม
ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านแมวดอยนะคะ อีกหนึ่งร้านโปสการ์ดน่ารักน่ารักที่แม่กำปองเนาะ signature ของเขาก็คือจะมีแบบว่าของที่เป็นของที่ระลึกของกระจุกกระจิกที่เป็นรูปแมวต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นป้ายหน้าบ้านโปสการ์ดกระเป๋าสะพายกระเป๋าห้อย blah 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 เนาะที่เป็นรูปแมวน่ารักน่ารักปกติมันก็ไม่ค่อยชอบแมวนะแต่ว่าอันนี้น่ารักมากเลยเราซื้อโปสการ์ดไปสามอันนะคะราคาอันละสามสิบห้าบาทสามอันหนึ่งร้อยบาท หกวุ้น ได้เห็นปะ
แล้วก็อีกสันที่เช่นกันด้วย
อ๋อใช่อันนั้นเป็นขวดนี่
เออ
ไข่ไข่ไงคะ ขีดละห้าสิบห้าค่ะ เอาไส้อั่วขีดหนึ่งค่ะแล้วก็ แหนมหมู เอาสองห่อค่ะ
เหนื่อยเหนื่อย ชอบไหม
ชอบ แต่ว่ารู้สึก
เมาเมา
รู้สึกเมา
<laughs>
พรุ่งนี้นะคะเราจะไปที่เชียงดาวนะคะแล้วก็ไปพักที่เชียงดาวเนาะ
อืมแม่ช่างอยากพักที่สุด
อ๋อ พรุ่งนี้นะคะเราจะไปที่บ้านต้นไม้แม่แมะที่เราอยากไปมากเมย์อะเคยแชร์อันนี้เอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วและปีเนี้ย สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจะได้มาเพิ่งจะจองได้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเราหรือว่าอยากจะรอติดตามว่า part สองเราจะพาไปไหนบ้างอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย